สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ อุ้ยวันนี้นะคะ นางฟ้าเนี่ยได้ไปอ่านนะคะ พี่ใหม่ชาละวันได้เขียนอะไรเนาะเดี๋ยวนางฟ้าจะอ่านให้ฟังนะคะ FC เพราะว่ามีหมาบางตัวนะคะ หมาสางเน่านะคะ อีสางเน่านะคะ FC อีสางเน่าเกิดการไม่พอใจในสิ่งที่พี่ตุ๊กติ๊กนะคะ มาขอโทษลุงพลนะคะ มาขอโทษลุงพลนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่ามาอยู่ฝั่งใครนะคะ แค่มาขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดต่อลุงพลนะคะ พี่ตุ๊กติ๊กก็เลยมาขอโทษนะคะ FC แต่แล้วนะคะ อีสางเน่านะคะ อุ้ยตายมุดเข้าไปในช่องพี่ตุ๊กติ๊กนะคะ ก็ไปเขียนว่าอะไรนะคะ เสียใจจังเลยที่ให้เข้าบ้าน อุ้ยตาย แล้วเธอจะไปเสียใจเรื่องอะไรหรอคะนะคะ เขาก็เคยเข้าบ้านลุงพลเหมือนกัน ลุงพลยังไม่เสียใจเลย ลุงพลให้โอกาสทุกคนกูจะบอกให้ ไม่ว่าจะเป็นใครในกรณีไหนก็แล้วแต่ ลุงพลคิดบวกเสมอ ก็คงไม่เหมือนมึงหรอกนะไอ้สางเน่า คิดแต่อคติอกุศล คิดลบกับคนโน้น คิดลบกับคนนี้ กูถามจริง ๆเถอะ เอาง่ายๆนะ ขนาดน้องบูมอ่ะ มึงยังถีบเขาออกจากมึงได้อ่ะ เขารักมึงจะตาย น้องบูมนะคะ เขายังรักนะคะ ลังรักอีนางสางเน่า แต่ไปถีบเขาออก อุ้ยตายแล้ว อุ้ยวันนี้ขอแซะหน่อยนะคะ อีสางเน่า นี่มึงเป็นใครหรอ มึงไปบอกมึงไปเสียใจที่พี่ตุ๊กติ๊กเนี่ยนะเขามากราบขอโทษลุงพล คนเขาทำความผิดเขารู้ว่าตัวเองทำผิดเขาก็มาขอโทษ ลุงพลเขาไม่ได้ไปอคติกับใคร ถ้าใครขอโทษเขาลุงพลก็ให้โอกาส ลุงพลก็ยกโทษให้ เขาไม่เหมือนมึงหรอกอีสางเน่า นะ พยายามที่จะนะกันแนะกันแหนลุงพลกับป้าแตน คนอย่างมึงกูถามจริงเหอะมีค่าอะไรป้าวะ กูถามหน่อย ขนาดลุงกับป้าเนี่ย มึงยังจะเอาเป็นเอาตายยังจะใส่ร้ายป้ายสี ว่าเขาสองคนร่วมกันฆ่าลูกมึงอ่ะ มึงคิดดูความเลวระยำของมึงอ่ะ คิดดูนะคะ FC สมควรแล้วนะคะ มันไม่มีใครอยากอยู่หรอกนะคะ คนแบบมัน แล้วก็บอกว่าอะไรนะคะ FC บอกว่าพี่ตุ๊กติ๊กเนี่ยเป็นสื่อช่องใหญ่นะ แล้วก็ได้ใส่เสื้อเอ็นด้วย แล้วมันเกี่ยวอะไรหรอคะ ในการที่เขามาขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าเขาย้ายข้างไปอยู่กับใครเลย ในการที่คนเราเนี่ยทำผิดแล้วขอโทษเนี่ย ไม่มีใครเขาว่าหรอก แต่มีแต่มึงอกุติอกุศลถุย ใช่ไหมคะ FC บอกว่านี่เดี๋ยวจะไปฟังนะคะ ว่าพี่ใหม่ชาละวันเขาเขียนว่ายังไงบ้างนะคะ ถ้าการย้ายข้างของตุ๊กติ๊กมันทำให้สามองว่าตอตอเป็นคนไม่ดีอยากให้เป็นบาทัดฐานเดียวกันกับมุนีกับราเต้สมเกียรตินะราเต้มุนีสมเกียรติเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังนิทานในซอมีตัวละครเป็นนายแม่และนายพ่อเราเรื่องทำนองเป็นขบวนการค้ายาเสพติดนายซอรับงานจากนายแม่นายพ่อและรู้เห็นเป็นใจกับการเสียชีวิตของน้องผลไม้เหล่าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงเผยแพร่ไปทั่วโลกมาวันนี้ลาเต้มุนีสมเกียรติมาดีกับสาแล้วสายังให้อภัยเลยเคยด่ากันใส่ร้ายแบบรุนแรงเคยฟ้องร้องกันในศาลเคสนี้สายังใจกว้างได้นะแล้วต่อละต่างกับลาเต้มุนีสมเกียรติตรงไหนเคยด่าจำเลยเลยไว้เยอะเคยด่าจำเลยไว้เยอะมาวันนี้ไปขอโทษกันให้อภัยกันแบบที่สาให้อภัย กับ3คนนี้ไงอย่าใจแคบสิใช่แล้วนะใจแคบมากเลยนะสา คือถ้าเราเกลียดใครแล้วคนอื่นต้องเกลียดตามไหม เราชอบใครจะไปบังคับให้ใครมาชอบตามเราได้ไหมใจเราใจเขาใจเรานะสา คดีหลักใครแพ้ชนะเรายังไม่รู้หรอกการที่สาแสดงออกมาในคอมเมนต์แบบนี้เรามองว่าสาใจแคบนะไม่เหมือนตอนใจกว้างที่ให้อภัย3คนด้านบนเลยแปลกดีเรามาโพสต์แบบนี้ไม่ได้เข้าข้างใครหรอกแต่แค่ว่า กันตามเนื้อผ้า สาทำแบบนี้กี่คนแล้วอีบูมมันปกป้องสาด่าแทนสาจนโดนฟ้องร้องมาหลายคดีสาไม่เคยช่วยมันเลยแถมยังถีบมันออกเพราะมันมาคุยกับเราแค่นั้นโตแล้วหัดแยกแยะบ้างคบใครจะบังคับเขาให้ชอบให้เกียรติเหมือนเราไม่ได้หรอกนะฝากไว้ให้คิดจุจุขอบคุณพี่ใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นบทความของพี่ใหม่ที่เขียนถึงสานะคะเขียนถึงอีสางเน่านะคะว่าสางเน่าเนี่ยรู้สึกใจแคบมากเลยนะคะในการที่มึงยังให้โอกาสนะอีลาตายนะคะแล้วก็ไอ้กากนะคะแล้วก็ใครนะไอ้หัวไม่มีขนก็ยังให้โอกาสมันได้เลยอ่ะแต่ไม่อ่ะมึงยังโอ๊ยเขายังมากราบขอโทษเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมึงก็ยังกระแดะกระแดะกระแดะแลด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 ไปให้โอกาสเขายังเข้าไปในช่องเขานะเข้าไปในช่องนะคะอีหน้ากากผีด้วยนะคะแล้วก็เข้าช่องอะไรนะมิสเตอร์ตีนนะคะแล้วก็ไอ อะไรนะไออะไรนะไอลายนี่มึงยังให้โอกาสเขาเลยแล้วก็ไอหัวไม่มีขนแล้ว ต่อต่อล่ะ มึงยังมากระแนะกระแหนเขาว่าโอ้ยเสียความรู้สึกมากๆเลยอะที่ให้เข้าไปเหยียบในบ้านมึงเนี่ยกูถามหน่อยว่าในบ้านมึงมีดีอะไรหรอกูถามหน่อยสิในเมื่อเขามาขอโทษแค่นี้ผิดด้วยเหรอถามจริงๆเถอะนางสางเน่าผิดด้วยเหรอในสิ่งที่เขาอ๋ออิจฉาริษยาลุงพลโอ้ยตายแล้วอิจฉาที่ว่าลุงพลเขาไม่โกรธตอตอใช่ไหมเพราะว่าตอตอเคยทำผิดกับลุงพลเขาก็ต้องมาขอโทษเพราะอีกอย่างหนึ่งนะตอตอเขาก็ต้องทำข่าวกับลุงพลอีกตั้งหลายเดือนและก็ถึงวันที่20มึงคิดเหรอว่าถ้าตอตอไม่ขอโทษวันนี้แล้วตอตอจะกล้ามาทำข่าวกับลุงพลหรือเปล่านะจ๊ะสางเน่า สมองเนี่ยใช้ให้คิดคิดวิเคราะห์แยกแยะนะอย่าเห็นแก่ตัว ก็นี่ไงคะ FC ความเห็นแก่ตัวของมันมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะอีสางเน่าเนี่ยเห็นแก่ตัวสุดๆเห็นแก่ผลประโยชน์นะคะก็เลยไม่พอใจก็เลยตอแหลคือแบบไปพิมพ์ในช่องตอตอคิดดูแล้วกันนะคะ FC นี่ขนาดป้าแตนก็ยังไม่ทำแบบนี้นะป้าแตนเนี่ยวางตัวได้ดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะพูดหรือว่ายกโทษให้กับตอตอเนี่ยกับลุงพลเนี่ยเขาก็พูดดีให้เกียรติทุกคนเห็นไหมคะแต่อีนี่นะคะกระแดะเข้าไปในช่องเขาแถมยังไปต่อว่าว่าเสียความรู้สึกที่กูเนี่ยให้มึงเข้ามาเหยียบบ้านกูนะประมาณนี้นะคะ FC โอ้โห ใจแคบแคบไม่พอนะร้ายด้วย นะคะนะร้ายด้วยนะมึงอ่ะโอ้โหร้ายมากเลยอ่ะหน้าตาก็อัปรักษ์แต่จิตใจมึงก็ยังอัปรักษ์อีกโอ๊ยตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยนะไปเรียนรู้ใหม่นะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความใจแคบนิดนึงนะจ๊ะอีสางเน่ากูจะบอกให้อย่าใจแคบให้มันมากนักนะใครเขาจะอยู่ไหนไปตรงไหนมึงไม่สามารถไปบังคับจิตใจเขาได้หรอกนะคะเข้าใจไหมไม่แน่นะคะอาจจะเปลี่ยนใจอีกเยอะนะคะอาจจะไม่มีแค่นี้หรอกคนที่เขาทำความผิดต่อป้าต่อลุงเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าอุ้ยเขาไปด่าป้าด่าลุงเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาก็ต้องมาขอโทษมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องปกติแล้วอีกอย่างนะคะมึงต้องมาขอโทษลุงและก็มากราบตีนลุงกับป้าด้วยแล้วกันในเมื่อมึงใส่ร้ายป้ายสีลุงกับป้าว่าฆ่าลูกมึงนะจำใส่สมองไว้แล้วก็จำใส่กระบาลไว้ด้วยนะอีสางเน่า